ก็ดีใจ เหมือนว่าตัวเอง จะได้พ้นจากความทุกข์ทรมานในวันรุ่งขึ้น ครั้นหนึ่งพุทธันดรผ่านไป พระผู้มีพระภาคเจ้าของเรา ทรงอุบัติขึ้นในโลก ราชบุรุษทั้งสาม พร้อมด้วยบุรุษหนึ่งพันคน ได้จุติจากเทวโลก มาเกิดในสกุลพราหมณ์ ในแคว้นมคธรัฐ พากันบวชเป็นฤาษี เป็นชฎิลสามพี่น้อง ฝ่ายนายเสมียนได้เป็นพระเจ้าพิมพิสาร เมื่อพระราชาได้ฟังธรรมจากพระพุทธองค์ ก็มีดวงตาเห็นธรรมเป็นพระโสดาบัน พร้อมด้วยข้าราชบริพาร สิบเอ็ดนหุต ทรงมีกุศลศรัทธาแรงกล้า ทรงถวายวิหารเวฬุวัน แด่พระพุทธเจ้า ซึ่งถือว่าเป็นวัดแห่งแรกในพระพุทธศาสนา ส่วนพวกเปรตก็พากันมายืนล้อม ด้วยหวังว่า พระราชาจะอุทิศส่วนบุญให้ แต่พระราชาก็ไม่ได้อุทิศส่วนบุญ พวกเปรตเมื่อไม่ได้รับบุญก็พากันสิ้นหวัง ในเวลากลางคืน จึงพากันส่งเสียงร้องคร่ำครวญ น่าสะพรึงกลัวเป็นอย่างยิ่ง บริเวณใกล้ๆกับพระราชนิเวศ พระราชาทรงตกพระทัย ในเสียงที่โหยหวน หน้าขนพองสยองเกล้าเช่นนั้น รุ่งเช้าก็รีบเสด็จไปกราบทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้า เมื่อทรงทราบต้นสายปลายเหตุแล้ว ก็ได้ถวายทาน พร้อมกับอุทิศส่วนกุศลไปให้แก่เปรต ผู้เคยเป็นญาติของพระองค์ ทันทีที่กล่าวคำอุทิศ ส่วนกุศลเสร็จ สะโบกรณีอันดารดาษดอกบัว ได้บังเกิดขึ้นแก่พวกเปรต เปรตพากันอาบและดื่ม ในสะโบกขรณีนั้น ได้ระงับความหิวกระหาย เป็นผู้มีกายงดงามดั่งทองคำ ของขบเคี้ยวของบริโภค และเสื้อผ้าอาภรณ์ที่พระองค์ทรงอุทิศให้ ก็กลายเป็นทิพยสมบัติ บังเกิดขึ้นมากมาย พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงบันดาลให้พระราชาได้ทอดพระเนตรเห็นเปรตด้วยตาเนื้อ พระราชาได้ทรงเห็นทิพยวิมาน และทิพยสมบัติมากมายของหมู่ญาติ ทำให้พระเจ้าพิมพิสารทรงปลื้มปิติมาก พระบรมศาสดาได้ตรัสสอนว่า ในเปรตวิสัย ไม่มีกสิกรรม ไม่มีการทำมาค้าขาย การซื้อการขายด้วยเงินตราก็ไม่มี หมู่สัตว์ผู้ทำกาละ ไปบังเกิดในเปรตวิสัยแล้ว ย่อมยังอัตภาพไปเป็นไป ด้วยทานที่ทายกให้ แล้วอุทิศให้จากมนุษยโลก เหมือนน้ำฝนตกลงไปในที่ดอน ย่อมไหลไปสู่ที่ลุ่มฉันใด ทานที่หมู่ญาติมิตรให้แล้วจากมนุษยโลกนี้เนี่ย ย่อมสำเร็จผลแก่เปรตทั้งหลายฉันนั้น เพราะฉะนั้น เมื่อเราหวนระลึกถึง อุปการคุณของผู้มีพระคุณ หรือบรรพบุรุษของเรา ที่เคยทำความดีกับเรา ก็ควรทำทักษิณาทาน อุทิศส่วนกุศลไปให้ท่านเหล่านั้น เพราะบุญเท่านั้นน่ะ เป็นสิ่งที่หมู่ญาติผู้ล่วงลับไปแล้วน่ะ ปรารถนา และเป็นที่พึ่งทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ส่วนการร้องไห้เศร้าโศก พิไรลำพันธ์ อาลัยอาวรณ์ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไร แก่ผู้ล่วงลับเลยนะจ๊ะ ญาติเหล่านั้นน่ะ จะรับรู้ได้ก็ต่อเมื่อ เราได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้เท่านั้น โดยการทำทานก็ดี รักษาศีลหรือเจริญภาวนาก็ดี และแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ท่านนั่นแหละ จึงจะเป็นเสบียงสำคัญ ในการเดินทางในวัฏสงสาร ได้สะดวกสบายขึ้น เมื่อรู้จักหลักวิชาอย่างนี้แล้วเนี่ย เมื่อทำบุญแล้ว ก็ให้อุทิศส่วนบุญกุศล ไปให้หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว ตลอดจนสรรพสัตว์ทั้งหลายนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อขออำนวยพร ให้ทุกท่านมีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมี อย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
คุณรู้ไหมทำไม มนุษย์ทุกคนซึ่งเป็นพี่น้องกันเหมือนนกที่ฟักออกจากไข่รังเดียวกัน เราได้หายใจอากาศเดียวกันอยู่